สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้แม่ครูจะมาแบ่งปันเรื่องแนวคิดของคนสำเร็จนะคะ คนสำเร็จมีความคิดแบบไหนนะคะ ข้อที่หนึ่ง คนสำเร็จจะไม่เสียเวลากับเรื่องที่ผ่านไปแล้วค่ะ หากมีเรื่องใดหรืองานการใดหรือกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะคะ คนสำเร็จเขาจะไม่คร่ำครวญนะคะ ไม่คิดตอกย้ำซ้ำเติมตัวเองค่ะ เขาจะเน็กและก้าวไปข้างหน้านะคะ โดยใช้ความผิดพลาดนั้นเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำอีก แต่ไม่มาคร่ำครวญนะคะ คนสำเร็จจะไม่มาคิดเรื่องเดิมซ้ำๆและคร่ำครวญกับเรื่องเดิมนะคะ เขาจะพร้อมและจะลุกขึ้นนะคะ ลุกขึ้นและก้าวไปอีกเสมอค่ะ อันนี้ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่สอง คนสำเร็จจะไม่กล่าวโทษใครนะคะ แม้จะหาจุดอ่อนของปัญหานั้นยังไม่เจอ แต่เขาจะวิเคราะห์และแก้ปัญหาเก่าๆนั้นจนได้นะคะ และไม่ไปโทษใครนะคะ ที่สำคัญที่สุด คนสำเร็จมักจะกลับมามองที่ตัวเองเป็นหลัก ย้อนกลับมาแก้ไขที่ตัวเขาเองเสมอนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อดีว่าหลายๆคนนะคะ ที่ไม่ใช่ว่าไม่เคยผิดพลาดนะคะ แต่ทุกครั้งที่ผิดพลาดก็จะกลับมาดูจุดอ่อนที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดเมื่อผิดพลาดหลายๆครั้งหลายๆครั้งเข้าก็จะหมดจุดอ่อน ปิดจุดอ่อน ปิดจุดอ่อนไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วก็คือตัวเขาเองนะคะ ที่ดีขึ้นพัฒนาขึ้นและประสบผลสำเร็จในที่สุดนะคะ ข้อที่สาม คนสำเร็จไม่มองข้ามโอกาสเล็กๆน้อยๆค่ะ อ่า เช่นนะคะ เรื่องใหญ่งานใหญ่หรือเป้าหมายใหญ่ที่กำลังทำอยู่นะคะ มีโปรเจกต์ใหญ่ๆ ซึ่งคนสำเร็จขณะที่ลงมือทำนะคะ จะไม่ทิ้งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าแม้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับโปรเจกต์นั้นก็ตามนะคะ เพราะบางเรื่องนะคะ แม้จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรง ก็จะเป็นการเชื่อมโยงนะคะ อาจจะเป็นเส้นด้ายเล็กๆเส้นหนึ่งที่เชื่อมโยงไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ คนสำเร็จจะเห็นคุณค่าของตนเองและไม่ด้อยค่าผู้อื่นค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวนะคะ เขาจะมองเห็นมีคุณค่าและมีประโยชน์ แต่นะคะ เมื่อเกิดเหตุที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายหรือมีข้อผิดพลาดก็จะไม่เคยโทษตัวเอง จะมองว่านั่นคือโอกาสที่ท้าทายที่จะก้าวไปข้างหน้าเสมอค่ะ